สวัสดีครับ พบกับผมเอ่อเอฟโกวิทนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมีเมนูกุ้ง lobster นะครับ เราจะมีอยู่สองตัวนะครับ เราจะมาทำพล่ากุ้งกันนะครับ ที่แรกว่าจะทำสองเมนูจะจะนึ่งด้วย แล้วก็จะพล่าด้วยนะครับ แต่ทีนี้กุ้งมันเอ่อข้างในมันอาจจะเนื้อน้อยหน่อย เดี๋ยวเราจะลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อใน ช่วงถัดไป เรามีมาสองตัวนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ากุ้งบ้านเราเลยฮะ ตัวนี้ lobster สองตัว กล้ามค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนู สองเมนู ก็คือหนึ่งคือนึ่ง จิ้มน้ำจิ้ม ร่วมกับผักสดๆนะครับ แล้วก็อีกเมนูเป็นพล่ากุ้งนะครับ แต่เป็นเป็นพล่า lobster นะครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตัวแรกเราจะมาทำพล่ากุ้งนะครับ เราจะต้มกุ้งสักเอ่อสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีประมาณนี้นะครับ ให้เนื้อกุ้งมันไม่สุกมากนะครับ เราจะได้มาทำพล่ากุ้งแบบนิ่มๆนะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาก้ามต้มลงไปด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้ต้มลงไปถอดก้ามออกไปแล้วนะครับ ต้มลงไปเลย ต้องให้น้ำเดือดด้วยนะฮะ แล้วก็เอาก้ามใส่ลงไป จับเวลาได้เลยนะครับ ประมาณสักสิบนาที เอ้ยสิบ สามสิบวินาทีนะครับ ปิดฝาไว้ อ่ะ นี่ครับ ต้มมาละประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ดูนี่ครับ ก้าม เราก็จะมาตัดครึ่งหนึ่งนะครับ เอาก้ามใส่เข้ามาเลย ก้ามใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าปูนาบ้านเราอีก โอเค แล้วเดี๋ยวเราไป เอากุ้งมาหั่นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มทำ
นี้เป็นเครื่องสำหรับทำพล่ากุ้งนะครับ ก็เราจะมีอยู่คล้ายๆกับเครื่องยำนะครับ ก็เป็นเป็นพล่า lobster นะครับ วันนี้ ก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวซอยนะครับ ก็จะมีมะนาวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็ มีใบมะกรูดซอย หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็มีพวกผักผักชีผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็มีพริกเผานะครับ อันนี้เราซื้อมาจากเซเว่นนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบความหวานมากๆก็สามารถใส่น้ำตาลทรายได้นะครับ
พอดีว่าตัวมันเนี่ยข้างในเนี่ยตัวมันใหญ่แต่ว่าเนื้อมันค่อนข้างน้อยครับ ผมก็เลยเอามาทำพล่าทั้งหมด เราก็จะไม่ได้ทำตัวนึ่งจิ้มน้ำจิ้มนะครับ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราใส่เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่พริกเผา ใส่น้ำตาลน้ำปลามะนาวเข้าไปนะครับ แล้วก็คนกับเนื้อกุ้งนะครับ กุ้ง lobster นี่นะฮะ เห็นเนื้อไหมฮะ เยอะเลยครับ เยอะๆเลยครับ โอ้สุดยอด เด้งๆเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่จาน ไว้พอให้ได้สีสันนิดนึงนะครับ อ่า ใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่เข้าไปเลย
เชฟกระทะเหล็กมาเอง โดยมีอาจารย์เชฟคอยถ่ายกล้องให้นะครับ แล้วก็สมนาคุณจาก พี่ปอดลูกพี่ผมเองนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้น หน้าเพจ Facebook ให้ เราสามารถสั่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง Lobster กุ้งมังกรเจ็ดสี เอ่อ กุ้งลายเสือ ปูม้า ปูลาย ปูทะเล หอย กุ้งแม่น้ำ สั่งได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจและเบอร์โทรให้นะฮะ ใครสนใจก็ เอ่อ ติดต่อพี่เขาได้เลยครับ ส่งตรงถึงบ้าน รถห้องเย็นไปถึงบ้านเลยครับ อืม โรยมะม่วง เนื้อพูนๆเลยนะครับ น่ากินมาก รสชาติดี เมื่อกี้ผมชิมแล้ว ไม่ผิดหวัง โอเค ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ตักใส่จานมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้สวยไหมครับ ก็เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับว่าอร่อยไหม อืม สุดยอดเลยครับ ลองไปทำกันดูนะครับ มันจะมีรสชาติแบบ หวานๆ แล้วก็อมเปรี้ยว มีเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็เปรี้ยวของมะม่วงด้วยนะครับ อื้อหือ สุดยอดนะ ลองกินกับผักดูนะ ผักกาดขาว จริงๆ ถ้าเป็นผักกาดแก้วนี่ก็อร่อยนะ อืม ฝีมือไม่ผิดหวัง อืม แต่เสียดายที่ซื้อมาน้อยนะครับ ถ้าเกิดมี กุ้ง อีกสัก อ่า กุ้ง กุ้งขาวมาต้มแล้วก็มากินด้วยกันจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยผมว่าอร่อย อืม ตากล้องน่าจะหิวนะฮะ อืม ดีฮะ รสชาติดีจริงๆ สะระแหน่ บ้านผมเรียกผักชีลาว ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรนะฮะ เออ ใบไผ่อะไรสักอย่างนี่นะฮะ ก็กลิ่นอันนี้ก็อีกแบบ กลิ่นอันนี้อีกแบบ ผักชีอีกแบบเนาะ ก็มาทำให้แบบเป็นเครื่องเคียงที่ดี อืม กล้ามกุ้งนะฮะ สุดยอด ใหญ่ๆ โตๆเลย อืม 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 สุดยอดครับ อืม หวาน นิ่ม ใครอยากได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ติดต่อพี่ปลอดได้เลยนะฮะ อืม นี่ส่วนหัวครับ อร่อยมากเหมือนกัน ความรู้สึกเหมือน กุ้ง กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ แต่ใหญ่กว่าสัก เจ็ดแปดขีดแล้วนะฮะ อร่อย จะมีเค็มเล็กๆ นะ อืม อร่อยครับ สุดยอด บอกเลย ชอบบอกต่อ ถ้าเกิดชอบแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ <coughs> อร่อยมากครับ หมดแล้วครับ ต่อด้วยเป๊ปซี่เลยครับ เป๊ปซี่แม็กซ์นะฮะ ไม่มีน้ำตาล แต่ก็หวานใช้ได้
ความสะดวกสบายที่มากกว่า
เข้ากันได้ดีกับอาหาร อาหารรสชาติแบบไทยๆนะครับ
ความเหนือระดับ ราคาเริ่มต้น เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีหรือไม่ดียังไงช่วยติชมลงในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเราเอ่อถ้าเกิดมีเรตติ้งที่ดีนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปใหม่ๆ และให้มีคุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม